ผมลองปรับ 5 คลิกดิ1 2 3 4 5 ประกอบเสร็จก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่ไม่ง่ายนะครับ ใส่ยากพอสมควร
นี่ก็จะบนี่ ล้วงมือขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปรับได้เลย จับมือแล้วดึงเงี้ย ดึงไม่ไปเลยนะแบบผมปล่อยมือให้ดู แต่พอขี่ทางไกลอย่างเงี้ย ผมขยับเป็นเบอร์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามสไตล์byNut ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างไปเป็นวัน เพื่อนๆครับวันนี้ผมสั่งของมาชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นของที่เอามาแก้ปัญหาเจ้า Forza ที่เวลาติดกล่องหลังแล้วหน้าเนี่ยมันส่าย ช่วงประมาณความเร็วต่ำกว่า 70 60 50 ผมเชื่อว่าอาการเนี่ยหลายๆคนก็คงต้องเจอกัน ผมก็ดูมาสักระยะแล้วล่ะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกๆเนี่ยไออุปกรณ์ตัวเนี้ยมันค่อนข้างมีราคาแพงหลังๆมานะครับอุปกรณ์ตัวนี้ค่อนข้างมีราคาที่ถูกลง แล้วก็เริ่มมีติดตั้งกันเยอะขึ้น วันนี้นะครับผมก็เลยได้สั่งมาแล้วก็จะมาแกะกล่องรีวิวทำการติดตั้งให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ช่องตามสไตล์byNut นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยครับ Let's go มาดูกันครับของที่ผมสั่งมาวันนี้เป็นอะไร แทม นี่ครับ และของที่ผมสั่งมาวันนี้ก็คือนี่ครับ ชุดขาจับกันสะบัดจับตรงโช้คนะครับใต้แฮนด์แล้วก็กันสะบัด RCB ครับ ดูตัวกันสะบัดก่อน กันสะบัดสีทองยี่ห้อ RCB แล้วก็ขาจับที่มากับชุดของมัน1อันนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ผมปรับนิ่มสุดนะก็ดึงได้นะครับ ผมลองปรับ5คลิกดิ1 2 3 4 5ก็ตึงขึ้นนะครับหนืดขึ้นนะหนืดขึ้น เดี๋ยวบอกอีก5นะครับ1 2 3 4 5โอ้นี่ตึงเลยครับนี่10คลิกนี่ตึงเลยครับ นี่ครับกันสะบัด RCB อย่างนี้1ชิ้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งคือชุดขาจับกันสะบัด อันนี้จับกับตัวโช้คนะครับ ติดอยู่ใต้แผงแฮนด์ข้างล่าง แกะดูครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าซื้อจากที่ไหนก็ใน Shopee นะครับ search คำว่า กันสะบัด Forza นะครับ เยอะแยะเลย มีราคาตั้งแต่ 3,150 ถึง 3,500 บาท พร้อมตัวกันสะบัดนะครับ หรือจะซื้ออันนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับ เขาก็มีขาย นี่นะครับ ข้างในก็จะมีน็อตอยู่4ตัว มีน็อตตัวเมียตัวหนึ่ง อันนี้เป็นโอลิงยางแหวนที่แปะบูทรองอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีคู่มือติดตั้งนะครับ อันนี้คือตัวที่จับกับแกนโช้คนะครับ อันนี้คือตัวที่ยึดกับตัวรถ เดี๋ยวเรามาลองประกอบดูกันว่า มันใช้งานยังไง ประกอบเสร็จก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับประกอบภายนอก เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งในรถกันดีกว่าครับว่าหน้าตาตอนติดตั้งแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปนะครับ let's go เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ทำการถอดชุดหน้าของเจ้า Forza 350 ออกมาหมดแล้วนะครับนี่ ก็จะเหลือ โล่งๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวตำแหน่งติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาติดตรงนี้นะครับนี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวดำๆเนี่ยติดเข้าไปที่ตำแหน่งนี้ดูครับนี่ ครับเราเอาเข้าไปตำแหน่งนี้ ฟืบ เข้ายากนะครับค่อยๆใจเย็นๆ มันมีสายฟงสายไฟอะไรเราก็เอาออกกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่เก็บใหม่เนาะ อันนี้สายสปอตไลท์นะครับ นี่ครับ เอาแท่งๆเนี้ยใส่เข้าไปตรงนี้ครับ เอาออกไปก่อนเลยเกะกะโอเค เดี๋ยว ไม่ง่ายนะครับ เห็นไหมครับไอ้แท่งดำๆใส่ไปแล้วทีนี้เราน็อตร้อยน็อตข้างหลังนะครับ จะมีช่องให้เราใส่น็อตอยู่แล้วก็ร้อยน็อตเข้าไปแล้วล็อกมันเข้าไปครับ คือจะบอกว่าค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับ กว่าผมจะเอาเข้าได้เนี่ย แล้วก็ล็อกอีกชั้นหนึ่ง ไม่ต้องกลัวหลุดเลยครับ ใส่ไม่ง่ายนะครับใส่ยากพอสมควร เราใส่ไปแล้วนะครับเรียบร้อย เราก็เอาตัวด้ามจับตัวนี้ครับ นี่นะจับกับตัวโชคนี่ครับ นี่ติดอย่างนี้เลยนะครับ คือสำหรับรถที่โหลดเนี่ยไม่แนะนำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ เอาติดตั้งในตัวนี้ก่อนนะครับตัวที่จับกับแกนโชคนะอย่าเพิ่งไปล็อกแน่นนะครับ เดี๋ยวเราดู ความเหมาะสมแล้วเดี๋ยวค่อยล็อกนะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้มาติดกับตัวบูทนะครับดูซิว่ามันได้ไหม เขามีบูทมาให้ลองตัวหนึ่งนะครับเราก็ลองตามเข้าไปผมเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงมีบูทให้ ตอนแรกก็หาตั้งนานนะครับว่าบูทเนี่ยเอาไว้ใส่อะไรตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าเอาไว้ใส่อะไร เดี๋ยวเราจะหา fitting ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวนับทุกตัวเนี่ยผมจะทำการ ทาตัวกันคายนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมหา fitting ก่อนว่า fitting มันควรจะอยู่แบบไหนระดับไหนอะไรยังไง ลองดูกันเนาะ
อันนี้คือ
อันนี้เราหา fitting ก่อนนะครับเพื่อนๆเราได้ fitting แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับ
3,000 years later.
เพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งเจ้ากันสะบัดให้กับ Forza 350 ของผมคันนี้ไปดูกันครับว่าติดออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนี่ ติดมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็งมอยู่พักใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าไม่มีคู่มือติดตั้งอะไรมาให้เลย ที่ผมงมอยู่พักใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่า ไอ้เจ้าตัวกันสะบัดตัวเนี่ยนะครับมันเลี้ยวไม่สุดแต่ว่ามันสามารถล็อกคอได้ครับ ผมลองตั้งแบบไหนแล้วมันก็ยังเลี้ยวไม่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าคนก่อนหน้าที่ไอ้ซื้อกันสะบัดชุดนี้ไปเนี่ยทำแล้วเลี้ยวสุดหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลจากอีกเจ้าหนึ่งมาแล้วนะครับ ว่าไอ้กันสะบัด ถ้าใส่กันสะบัดตัวสั้นเนี่ยมันจะเลี้ยวไม่สุด มันจะติดอยู่นิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเขาบอกว่าให้เป็นกันสะบัดตัวยาว YSS แต่ว่ากันสะบัดยาวมันก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้เราอยู่ในงบที่จับต้องได้ 3,000 กลางๆนะครับ ก็ถามว่ามันหายไปเยอะไหม จากที่ลองดูเนี่ยมันก็หายไปนิดเดียวนะครับ คือนิดเดียวแต่คือมันหักสุดเนี่ยมันล็อกได้ตามปกติ ล็อกคอได้ตามปกติเลยครับ เหมือนว่ามันหายไปนิดเดียว ใช้เวลาตั้งอยู่พอสมควรเลยนะครับ กว่าจะหาจุดของมันได้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบชุดสี เราจะไปลองขี่ดูว่าใส่แล้วเนี่ยหน้ามันจะหายส่ายหรือเปล่า หรือว่าจะส่ายหนักกว่าเดิม ไปดูกันครับ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะเอา รถเนี่ยไปลองกันสะบัดกันนะครับ นี่กันสะบัด นี่นะครับ รถคนซ้อนกล่องหลังว่า คือเมื่อวานตอนกลางคืนก็ออกไปลองแล้วรอบหนึ่งนะครับ รถเนี่ย รู้สึกว่าขี่ดีกว่าเดิม หน้าไม่ไว ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่10คลิกนะครับ ก็จะตึงๆหน่อย รถเนี่ยจะมีอาการ ด้านหน้าเนี่ย มันจะหนืดกว่าเดิมพอสมควรนะครับ หน้าจะไม่ไวเหมือนเดิม ด้วยความที่มันมีการสะบัด เข้าโค้งเลี้ยวมานี่ก็นิ่งขึ้นเยอะ นิ่งกว่าเดิมเยอะนะครับ หน้าไม่ค่อยดิ้นแล้ว คืออาการของรถอ่ะมันผิดไปพอสมควรนะครับ ต้องปรับ ตัวนิดนึงนะ มันจะหน่วงขึ้นมันจะพลิกรถแบบ หนืดๆขึ้นหน่อย ต้องบอกก่อนว่าอาการที่เป็นเนี่ย ในฟอร์ซ่าที่เจอเนี่ยจะเจอช่วงที่ เราผ่อนคันเร่งจาก 70 ลงมา 60 ลงมา 50 เนี่ยมันจะเป็นนะครับติดกล่องหลังซ้อน2ยังไงก็เจอครับ เปลี่ยนยางมาก็ ดีขึ้นอยู่พักหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่า ถ้าสมมติว่าเราจะปรับยากเปล่ามันไม่ยากครับนี่มาดู ตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ล้วงมือขึ้นไปนะครับแล้วก็ปรับได้เลย นี่ง่ายแป๊บเดียวนี่ครับเสร็จแล้วแค่นั้นเองแล้วปุ่มปรับเนี่ยเบานะไม่หนืด นะครับปรับง่ายอยู่โอเค ไปกันต่อครับ ตอนแรกผมปรับ10นะครับแล้วก็มีกล่องหลัง ตอนแรกปรับ10มีคนซ้อนแต่ไม่มีสัมภาระเนี่ย ระดับหนึ่งนะครับ แต่พอขี่ทางไกลอย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ยผมขยับเป็นเบอร์13นะครับ ก็นิ่งกว่าเดิม มีสัมภาระนะลองโหลดสัมภาระใส่ ท้ายดูถ้า10เนี่ยมันก็มีออกอาการเล็กๆพอปรับขึ้นอีกสัก3เนี่ย ก็นิ่งขึ้น เหมือนตอนที่ ซ้อน2ไม่มีสัมภาระนะครับ ผมปล่อยมือให้ดู70ครับ60ครับนี่เห็นไหมอาการนิ่งขึ้นครับ มา40ครับ นี่ครับปล่อยมือได้อย่างนี้เลยเนี่ยปล่อยได้เลยนี่จาก80ลงมาเห็นไหม นิ่งไหม นี่ตอนนี้คือ13คลิกนะครับจากอ่อนไปหาแข็งสถานการณ์คือมีคนซ้อน2คน มีกล่องหลังแล้วก็ใส่สัมภาระลองโหลดสัมภาระเข้าไปนะครับให้เหมือนกับขี่ทัวริ่งนะครับ ก็ดีขึ้น แต่ถ้าขี่คนเดียว10กำลังดี ขี่มีคนซ้อนก็ประมาณ10 11นะครับแต่ถ้ามีสัมภาระก็ปรับสัก13ขั้นต่ำแล้วกันถ้าใครชอบนิ่งๆเลยก็14 15นะครับก็หนืดขึ้นเนี่ยขี่ทางไกลอย่างเงี้ย ผมแนะนำสัก13ถึง15นะขี่ในเมืองอ่ะสัก10ถึง12กำลังดีที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาไป balance ดูทำไมเวลามีสัมภาระท้ายเราต้องปรับ ให้มันนิ่งขึ้นเพราะว่าน้ำหนักของที่บรรทุกเนี่ยมันกดท้ายหน้ามันลอยก่อนมันก็จะเชิดขึ้น นะครับนี่ก็ขี่ นิ่มๆเลยครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่ กำลังหาวิธีแก้ในเรื่องของหน้าส่าย ผมเชื่อว่าหลายคนคงเจอนะครับ เปลี่ยนยาง เอ้า ดีขึ้นมาแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งกลับมาเป็นอีกแล้ว เปลี่ยนลูกปืนคอไม่หาย ทำโน่นทำนี่แล้วไม่หายนะครับโหลดหน้าก็ไม่ใช่ว่าหาย 100% นะครับ สุดท้ายผมว่าการสะบัดเนี่ยตอบโจทย์สุดแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยมันแพงเนาะ เมื่อก่อนเฉพาะขาอย่างเดียวเนี่ย2,500ยังไม่รวมตัวกันสะบัดต้องมีขั้นต่ำ5,000นะครับ เดี๋ยวนี้ราคามันถูกลงจับต้องได้ 3,000 กว่าๆแล้วก็กันสะบัดเนี่ยเป็นของกันสะบัด RCB นะครับ มันปรับได้จริงอ่ะผมลองปรับเล่นดูอ่ะ ปรับไป 20นี่คือดึงไม่ไปเลยนะครับ ใช้มือดึงอ่ะจับมือแล้วดึงเงี้ยดึงไม่ไปเลยนะแบบคือมันนั่นมันแน่นมากจับมือแล้วดึงไม่ไปเลยครับ แต่เฉพาะขาอย่างเดียวก็มีขายนะครับ ใครที่จะเอาไปใส่กับกันสะบัดยี่ห้ออื่นซื้อแต่ขาก็ได้ ขานี่1,000 กว่าบาทสำหรับใครที่ อยากรู้ขั้นตอนการติดตั้งก็ ทักมาถามได้นะครับ เพราะว่าผมก็งมถอดเข้าถอดออกอยู่หลายรอบ มันยากตรงที่เราต้องหาระยะ center ให้มันอยู่ตรงกลางที่เวลาหมุนแล้ว ให้มันล็อกคอได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แต่จะบอกว่าไอ้การสะบัดตัวเนี้ย มันเลี้ยวไม่สุดนะครับ บอกไว้ก่อนว่ามันเลี้ยวไม่สุด แต่ว่ามันหักคอจนล็อกคอได้อะคือมันหายไปนิดนึงอะ หายไปนิดนึงจะสุดนะครับ ตอนใส่เพื่อนก็ตั้งให้มันแบบล็อกคอได้ ผมนี่ก็ตั้งอยู่นานนะครับ สำหรับ วิธีการถอดชุดสีชิ้นหน้าเนี่ย ผมแนะนำให้ไปดูคลิปละเอียดของช่องพี่ทอมไรเดอร์นะครับ พี่ทอมที่เป็นเจ้าของเพจ Touring Club Thailand นะครับ ช่องแกเนี่ยทำรายละเอียดในการแกะ ชุดสีเนี่ยไว้ค่อนข้างดี ผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ดูจากช่องแกแหละครับ หลายๆอย่างก็โดนแกตกมาเหมือนกันไอ้ดีก็โดนแกตกมาจากช่องแก หรือถ้าใครติดตั้งไม่เป็นก็ลองทักไปถามทางร้านที่เขาขายใน Shopee ดูครับว่าเขารับติดตั้งหรือเปล่า ก็น่าจะชัวร์กว่านะครับ แต่รถโหลดไม่แนะนำนะรถโหลดเนี่ยคุณต้องดู ระยะยุบของโช้คนะครับว่ามันเหลือเยอะแค่ไหน เพราะว่าไอ้ตัวขาเนี่ย มันจับกับตัวแกนโช้คแต่ถ้ารถโหลดมากๆเนี่ยบางทีกลัวว่าระยะยุบเนี่ยมันจะกระแทกกับตัวขา ขามันเนี่ยหนามาเนี่ยของผมเนี่ยรถไม่โหลดนะครับรถเดิมๆใส่วาล์วของเซตไบซาตัวหนึ่งแล้วก็น้ำมันเบอร์ 15 ใส่ปริมาณน้ำมันอยู่ที่ 125 ml นุ่มสุดแล้วสำหรับสายทัวริงเดินทางนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวแกะกล่องติดตั้ง แล้วก็ลองขับเจ้ากันสะบัด Forza 350 นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเผื่อใครสนใจก็ไปหาซื้อมาติดตั้งเนี่ยข้อเสียคือเวลาปรับหนืดมากนะครับ มันจะไม่คล่องตัว เวลาในเมืองเนี่ยผมก็เลยแนะนำให้ปรับสัก 10 ไม่เกิน 12กำลัง มันจะพลิกรถได้ไว ด้วยความที่หน้ามันไม่วอกไม่แวกครับ มันก็เลยค่อนข้างจะหนืดหน่อย แต่มันเป็นข้อดีในการขับออกทริปไกลๆครับ ก็โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปด้วยนะครับ ใครที่อยากติดตามช่องก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องตามสไตล์byNut ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไป วันนี้ก็ลากันไปก่อน ใครมีคำถามเม้นถามไว้ครับ ผมเข้ามาตอบทุกคนแน่นอนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ่มบุ๋ย